สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube ถา Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับเป็นความเคลื่อนไหวของคุณเปลวสีเงินครับเขียนบทความลงเว็บไซต์หนังสือพิมพ์ไทยโพสต์เช้าวันที่สิบสองเดือนตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ชื่อเรื่องว่าสีกาเทศนาสอนพระ มนุษย์นี่เป็นได้ทั้งผึ้งเป็นได้ทั้งแมลงวันมนุษย์ผึ้งวันวันวนเวียนหาแต่ดอกไม้หอมระรื่นชื่นหวานจากทิศไหน เป็นต้องบินไปคลุกเคล้าเฝ้าผสมเชยชมทั้งหอมทั้งหวานแต่มนุษย์แมลงวันเมินดอกไม้หมายคเม่นแต่ของเหม็นเน่าไม่ต้องเห็นแค่โชยกลิ่นก็โบยบินตามกลิ่นไปชอนชัยหอมอื่นหมื่นแสนหรือจะแม้นเหมือนกลิ่นปฏิกูลวันสองวันนี้จึงเห็นเซฟพระมหาสมปองติดเทรนด์ทวิตเตอร์อันดับหนึ่งต้องปั่นกันเป็นแสนนั่นแหละถึงจะขนาดนั้นยินดีด้วยกับค่าย True ดี แท็ก และ เอ ไอ เอส แบบนี้แหละที่เรียกว่ารวยเป็นวินาทีมันก็จริงนะอย่างคนแต่งกายมิดชิดเรียบร้อยเหมือนหลุดออกมาจากวรรณคดี แฮชแท็กไม่ทำงานเลยแต่พอป้าเป้านุ่งลมห่มฟ้าอ้าซ่าเป็นนางเอกอวดรอยแผลเก่าเท่านั้นแหละไม่ ทั้ง ซี เอ็น เอ็น ทั้ง บี บี ซี หรือนั่นประโคมกันสนั่นโลกผมแชร์พระเทศแทบทุกวันพระทั้งบทธรรมะสอนใจของครูบาอาจารย์เป็นประจำเงียบกริบแต่พอพระร้องให้หน้าจอแม่งกูมีความรู้สึกนะโว้ยมึงจะเอาอะไรกับกูนักหนาว่าห้ามนั่นห้ามนี่ให้ผมทำอะไรผมก็ทำยังไม่รู้อนาคตเลยว่าจะเรียนบาลีไปทำหาอะไรผมก็เรียนถ้าไม่ให้บวชก็จะสึกไปเป็นมือปืนเท่านั้นแหละลิซงลิซ่าตกกระป๋องไปเลยพอสอสมปองดังยิ่งกว่าพลุสามเหลี่ยมดินแดงแต่ผมไม่กล้ากับท่านหรอกเพราะท่านบอกถ้าสึกจะไปเป็นมือปืนใครก็อย่าไปใส่บาตรท่านด้วยลูกปืนแทนข้าวเป็นอันขาดเชียว มีสีกานะครับชื่อว่าคามอนเม โพสต์คลิปซึ่งท่านสมปองนำไปโยนิโสมนสิการมากเหตุที่อยากให้เป็นเช่นนั้นเพราะผมฟังแล้วรับรู้ได้เลยว่าสีกาท่านนี้เป็นผู้มี พุทธปัญญาน่าชื่นชมเป็นแบบอย่างพุทธโดยพื้นฐานควรต้องมีเช่นนี้เป็นเบื้องต้นเธอมีเหตุมีผลสมเป็นพุทธบริษัทเธอแยกแยะในความเป็นพระพึงเป็นกับพระแบบพศได้อย่างน่ารับฟังผมจะแกะคลิปจากที่เธอพูดให้ท่านนำไปพิจารณาแล้วชวนพศไพรวันปรงอาบัติด้วยกันวันละสามเวลาละกัน สงสัยตัวอาบัติที่หลุดน่าจะกองสูงเท่าเจดีย์หน้าวัดสร้อยทองเชียวแหละเธอวิจารณ์พศสมปองโดยทำดังนี้เมื่อก่อนเคยชอบชอบมากชอบดูมากๆคือท่านมีสาระปนกับการเทศนาและก็การหาเข้ามาสอดแทรกซึ่งมันเข้ากับวัยรุ่นได้ง่ายอันนี้ต้องยอมรับว่าแต่ก่อนชอบมากๆแต่หลังๆเนี่ยคือจริงๆแล้วอย่างที่เรามีความรู้เกี่ยวกับพระพุทธศาสนามาแต่เด็กยันโตเรารู้ว่าพระสงฆ์ควรที่จะสละกิเลสทุกสิ่งทุกอย่างทั้งหลายทั้งปวงแต่ท่านเนี่ยกลับนำกิเลสเข้ามาครอบงำจิตใจนำกิเลสซึ่งพระพุทธเจ้าสอนไว้ ว่ากิเลสทุกอย่างควรที่จะละเว้นแต่ท่านนำกิเลสนั้นเข้ามาสร้างประโยชน์ให้กับตนเองไม่ใช่อะไรหรอกค่ะโอเคท่านมีสิทธิ์จะมีโทรศัพท์มือถือแต่ดูปัจจุบันสิท่านมีโทรศัพท์มือถือมากกว่าคนที่เขาอยู่ในสถานะปัจจุบันอีกท่านมีสิบเอ็ด สิบสองอันนี้ก็เป็นเรื่องของท่านจริงๆแล้วแต่มองโดยความเป็นจริงคือเรื่องธรรมดาท่านใช้ได้ไหมเอาในความเป็นจริงแล้วนะท่านไม่มีกล้องวงจรได้ไหมท่านไม่มีโน่นไม่มีนี่ท่านไม่มีการขายของได้ไหมท่านไม่จำเป็นต้องใช้เงินได้ไหมท่านอยู่ท่านกินอย่างที่พระพุทธศาสนาสอนไว้ท่านทำได้ไหมท่านเข้ามาแทรกแซงเกี่ยวกับการเมืองทำให้ทุกคนรู้และเห็นว่าท่านอยู่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งทำให้ท่าน ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งหรือว่าท่านผู้ฝ่ายนั้นทำให้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งคิดว่าท่านไม่ได้อยู่ฝ่ายนั้นอันนี้เป็นสิ่งที่เราเห็นเรารู้กันและท่านควรจะยอมรับความจริงและอีกอย่างมันมีมากมายออกมาแขวะออกมาแซะออกมาโน่นมานี่มันไม่ใช่ทำให้เกิดความฮาแล้วเพราะตอนนี้สถานการณ์บ้านเมืองทุกคนรู้ว่ามันมีสองฝ่ายที่แยกกันอยู่สามกีบกับสลิมแต่ท่านทำให้ทุกคนรู้ว่าท่านอยู่ฝ่ายไหนซึ่งมันผิดท่านควรจะออกมายอมรับความผิดตัวเองไม่ใช่ออกมาร้องห่มร้องไห้ไม่มันไม่ทำให้รู้สึกว่าโอ้โอท่านท่านท่านมันไม่ใช่ค่ะท่านเป็นพระท่านควรจะรู้ว่าท่านทำอะไรท่านควรจะรู้ว่าสำรวมมันมีมากแค่ไหนแต่ท่านทำให้เป็นประชาชนคนธรรมดาสีกาอย่างอีชั้นเนี่ยออกมาวิจารณ์ท่านได้ท่านก็ไม่ใช่พระที่ดีแล้วล่ะค่ะอืมยอมรับว่าสีกาคามอนเมแยกแยะได้แบบครบจบเจ็บและจี๊ดผมแอบปลื้มใจไม่ได้ปลื้มตรงวิจารณ์พระแต่ปลื้มที่ได้เห็นพุทธธรรมแท้ในจิตคนรุ่นใหม่อันไม่ใช่แบบฉาบฉวยสมจริงดังที่ว่า พระพุทธศาสนาเป็นเรื่องของคนมีปัญญาคนมีปัญญาเท่านั้นที่จะเป็น พุทธได้ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ปีนับจากพระพุทธองค์ดับขันธปรินิพพานบวกอีก แปดสิบ ปีขณะทรงพระชนมายุคำสั่งสอนของพระพุทธองค์แบ่งเป็นพระวินัยปิฎก สองหมื่นหนึ่งพัน พระธรรมขันธ์สุตตตันตปิฎก สองหมื่นหนึ่งพัน และอภิธรรมปิฎกอีก สี่หมื่นสองพัน รวมเป็นทั้งหมด แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์จากวันนี้ถึงวัน จากวันนั้นถึงวันนี้ไม่เคยปรากฏว่ามีศาสดานักคิดนักทฤษฎีนักวิจัยนักวิทยาศาสตร์หรือทุก ศาสตร์บรรดามีในโลกว่าใครคนไหนสามารถหาเหตุหาผลมาหักล้างสัจธรรมที่พระพุทธองค์ทรงตรัสไว้ได้เลยหาไม่ หาไม่ใช่ไม่จริงไม่เป็นไปตามนั้นแต่เพียงแต่เศษธุลีเดียวก็ยังหาไม่พบ ต่อถึงนิรันดร์แห่งอนาคตการในทุกจักรวาลธรรมะคือจริงที่เป็นจริงตามธรรมชาติเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปก็จะไม่ผิดจากนี้ไปได้เลยก็ดีใจเพราะหากสมปองหรือไพรวันดับไปจากความเป็นพศที่เขาเองบัญญัติเป็นสัญลักษณ์พระแครอทพุทธศาสนากงล้อแห่งธรรมในสัญลักษณ์เสมาธรรมจักรอย่างน้อยก็มีสีกาอย่างคา เมลเมเป็นเปลวไฟปลายเทียนให้คนรุ่นใหม่รุ่นเก่าได้จุดส่งประกายต่อไปให้ตลอดผมเคย คุยอู้มาเรื่อยๆนะเนี่ยเพราะเขาบอกว่านายกจะแถลงเรื่องสำคัญตอนสองทุ่มกว่ากะว่าจะรอฟังผมรอได้แต่โรงพิมพ์เขารอไม่ได้สรุปคร่าวๆตามแถลงละกันว่าหนึ่งพฤศจิกายนเป็นต้นไปไทยจะเริ่มเปิดรับการเดินทางเข้าประเทศโดยไม่ต้องกักตัวสำหรับผู้ที่ฉีดวัคซีนครบโดสแล้วและเดินทางเข้ามาทางเครื่องบินจากประเทศที่ไทยกำหนดว่าเป็นประเทศความเสี่ยงต่ำหนึ่งธันวาคมพิจารณาอนุญาตให้ดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในร้านอาหารได้และจะพิจารณาให้สถานที่พักผ่อนหย่อนใจและสถานบันเทิงเปิดให้บริการได้เอ้าเฮ นี่คือสิ่งที่คุณเปลวสีเงินเขียนเอาไว้นะครับในเช้าวันที่สิบสองเดือนตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะกับเรื่องของสีกาเทศนาสอนพระก็ พระมหาสมปองนั้นควรจะต้องเอาไปคิดพินิจพิจารณานะครับการที่ออกมาฟูมฟายร้องห่มร้องไห้หน้าจอเพื่อที่จะปล่อยออกไปทางโซเชียลมีเดียนั้นมันเหมาะสมขนาดไหนกับสถานะที่ความเป็นพระเป็นถึงพระมหาได้เรียนรู้เรื่องของ ภาษาได้เรียนรู้เรื่องของพระธรรมวินัยจน ชัดเจนเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่ทำไมในส่วนของการปฏิบัตินั้นถึงไม่สามารถปฏิบัติได้แต่นี่แหละครับที่หลายคนนั้นวิพากษ์วิจารณ์ว่าถ้าอยู่แบบนี้สึกออกมาเป็นฆราวาสไม่ดีกว่าไหมดีกว่าไปเดินบิณฑบาตขอข้าวชาวบ้านเขากินนะครับเพราะว่าที่ผ่านมานั้นเนี่ยนะฮะ เห็นได้ว่าพศ องค์นี้นะครับพศตนนี้เนี่ย มีเรื่องของพระวินัยที่ไม่ถูกไม่ควรนั้นมากมายเลยทีเดียวนะครับเป็นการกระทำที่เรียกว่าไม่สำรวมซึ่งตรงนี้เนี่ยนะครับก็เป็นเรื่องใหญ่สำหรับคนในพระพุทธศาสนาที่เขานับถือพระนับถือเจ้าเนี่ยนะครับการที่พระรูปใดก็ตามปฏิบัติตัวไม่เหมาะสมนั้นเนี่ยนะครับก็จะถูกวิพากษ์วิจารณ์แน่นอนครับมันอาจจะ เป็นเรื่องที่ พระท่านก็บอกว่าทำไมจะทำไม่ได้แต่ว่าในความเป็นพุทธนั้นเนี่ยนะครับพระที่มี กิจวัตรหรือว่ามีวัดปฏิบัติที่มีวินัยนั่นแหละคือเป็นสิ่งที่ควรค่าแก่การเคารพของบุคคลทั่วไปครับ